และทีนี้เรามาพูดต่อเรื่องนิพพาน ก็มาพูดเรื่องการนิพพานอย่างเดียวไม่ค่อยใครพูดกันเท่าไหร่นะ มัน นอกจากถ้าอ่านออสเราแต่วัดนี้จะพูดมากกว่าเพื่อน เพราะเขารู้แล้ว เพราะมันไม่ต้องอ้อมค้อม เพราะบางคนเนี่ย อาจจะสามารถจะรู้เร็วก็ได้ฟังปั๊บในบริการเนี่ยมันนะปุ๊บเลยต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ต้องพูดเรื่องศีลไม่ต้องพูดสมาธิพูดปัญญาล้วนๆกันเลยเอายกตัวอย่างก็ได้นะอะไรอันนี้อธิบดีผ่านไปตัวอย่างนี้ก็มีที่พระเจ้าสอนพระยะนะพอจะรู้ใช่ไหมคำสอนนั้น นะอันนั้นนะรู้ต่อหน้าพระเจ้าเลยและพระพายะนะเป็นผู้ที่บรรลุธรรมเร็วที่สุด ในบรรดาผู้ที่บรรลุธรรม เร็วต่อหน้าต่อตา นั้นเอาคำสอนนี้อีกทีนะแต่อาจารย์รอดคนที่จะพูดฟังแล้วนะ ที่บอกว่าพระพายะก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาก่อนเลยนะ นอกจากจะอ้างกัน อดีตชาตินั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นั้นอ้างกันอย่างนี้มันพิสูจน์กันยากว่าจริงหรือไม่จริงยังไงนะ เพราะ ธรรมะจริงเป็นสันทิฏฐิโกอากาลิโกปัจจตังอันนี้สำคัญมากนะ แต่ถ้ายังไม่เป็น สันทิฏฐิโก หรือปัจจตังแล้วนะ ยังไม่แน่นะ ยังไม่แน่นะ เพราะมันต้องรู้เองเห็นเองและไม่ต้องถามใครแล้ว มันถึงขั้นอย่างนั้นนะแต่เราอาจจะเชื่อไปก่อนแต่ยังไม่ได้ 100% หรอกนะเพราะอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันตามกาลามสูตรก็บอกไว้เลยนะ10 ประการนี่แหละ พระเจ้าสอนไทยยะไว้ว่า เมื่อตาเห็นรูปให้สักแต่ว่าเห็น หูได้ยินเสียง สักแต่ว่าได้ยิน จมูกได้กลิ่นสักแต่ว่ารู้กลิ่นนะรู้สักแต่ว่าดม ลิ้นได้ลิ้มรสสักแต่ว่ารู้หรือว่าสักแต่ว่าลิ้ม กายถูกต้องสัมผัสอะไรสักแต่ว่าสัมผัส จิตนึกคิดอะไรสักแต่ว่ารู้ เมื่อเป็นอย่างนี้นะคือมันถ้าไปแบบได้ตามนี้นะ สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว เมื่อเป็นอย่างนี้
มันไม่ต้องสงสัยแล้ว
ไม่มีโลกนี้ ไม่มีโลกอื่นหรือระหว่างโลกทั้งสอง เมื่อเป็นอย่างนี้ ตัวเธอจะไม่มี นั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ เนี่ยที่สุดโลกคือนิพพานนั่นเองนะ เนี่ยจากคำสอนนี้นะอันหนึ่งจะเห็นว่าการที่จะพ้นทุกข์ จริงๆระดับบรรลุนิพพานนะ มันต้องไม่มีเราไม่มีของเรา เพราะว่าตัวเธอไม่มี เนี่ย พอพระพายะไปบัติอย่างนี้ พายะก็บรรลุนิพพานต่อหน้าพระเจ้าเลยทั้งที่ไม่ไปทำมาก่อนเลย ตามประวัติก็ ไปค้าขายแล้วทางเรือเรือแตก แล้วทีนี้เสื้อผ้าผ่อนเลยก็ไม่มี มาห่มจีวรมงจีไม้ไอ้ใบไม้อะไรกันแล้วเดินกัน แล้วก็คนมานึกว่าอันนี้น่าจะอรหันต์แล้ว ตัวเองพออย่างนี้ก็นึกว่าจริงๆก็น่าจะเป็นอรหันต์แล้วด้วยเหมือนกันอะไรนะแต่ว่ามันมีเหตุปัจจัยที่ว่า ยังไม่บรรลุ มาเฝ้าพระเจ้าแล้วสอนอย่างนี้เห็นไหม อันนี้คือใช่ไหม เอาละสามารถรู้ได้ หรือว่าหนึ่งสอนพระโมคคัลลาชอันนี้ก็ว่าทีนะเดี๋ยวมันจะยาวเรื่องนิพพาน ก็บันเอาไปบัตรแล้ว อ๋อไหนก็พูดได้เลยนะ มันได้ต่อเนื่องได้เลยนะ
เราขอส่วน ให้รายละเอียดนิดหนึ่งสุปภายะ ทำไมเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อตาเห็นรูปก็สักแต่เห็นเนาะ เราก็ต้องเอาของจริงตอนนี้เลย ทำไมอย่างมันจึงไม่เป็นเราได้ จะได้เน้นย้ำเพราะตอนนี้การเห็นการได้ยินก็มีอยู่จริง แล้วก็ชี้ก็อีก ทำไมคนทั่วไปจึงบอกว่าเราเห็น แต่ทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่เธอไม่มีเธอไม่ใช่เธอเป็นผู้เห็น อย่างนี้เลยเน้นเลย
เนี่ยตัวตรงนี้นะพอฟังอย่างนี้ตามที่อาจารย์พูดนะ พระพายะอันนี้ก็เดาอีกนะ แต่มันคงใช่แหละนะเพราะตอนนั้นเขาไม่อธิบายอะไรกันเลยเพราะ กันอย่างนี้ทีนี้ว่า พอเข้าใจเขาเองว่าน่าจะไงพอฟังอย่างนี้พอนึกอย่างนี้นะ พายะคงเกิดความรู้หรือความเกิดญาณนะเกิดเห็นว่า เมื่อเป็นอย่างนี้มันไม่มีเรา พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยตัวเธอ ไม่มี ใช่ไหมตัวเธอก็ตัวพายะนะมันไม่มี แล้วทีนี้ พายะ ก็เกิดปัญญาวันนี้เกิดญาณขึ้นมานะ มันไม่มีเรานี่
พ้นทุกข์เลยไม่มีเรา
ใช่ไหม
ที่เจ๊งมานั้นลืมไปเลยไม่มี
พอไม่มีเรา พอไม่มีเราเท่านั้นแหละ
เจอโจทย์
ใช่ไหม พอฟังเข้าไปแล้วคือตั้งใจฟังอะนะ เพราะว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักว่ารู้ต่างๆนะคือไม่ปรุง
ไม่ปรุงแล้ว
คือไม่ปรุง เพราะตัวเรามันปรุงมาอีกทีหนึ่งนะฮะพอผัสสะแล้วก็มันปรุงเยอะแยะไปหมดนะอิทธิบาทจิตใจมาก็ตั้งแต่อวิชชาไปเลยนะคือมันปรุงแต่นี่ถ้าสักแต่ว่าเห็นนะ สักแต่ว่ารู้ไปกันพูดสั้นๆนะ มันตัวตนมันไม่เกิด และตัวตนมันไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์ และทีนี้แล้วตอนนั้นก็พายะก็ มันก็รู้สึกไม่ทุกข์จริงๆด้วย มันคือมันพร้อมหมดนะแต่มันเร็วมากอะไรพวกนี้นะ นี่แหละ นี่เพราะนั้นนะการให้บรรลุนิพพานต้องเห็นว่าไม่มีตัวเราของเราชัดเลย ถ้าเห็นอย่างอื่นไม่ใช่ นะ
ขอลองนิดนึงนะ
ครับ
เสียงเนาะเสียงเมื่อกี้เมื่อได้ยินสักว่าได้ยินเนาะ
อืม
หลวงพ่อจะทำให้เสียงเกิดเสียงอื่นไม่สนใจเนาะ
อืม
แล้วดูซิว่าตัวเกิดไหมนะ
อืม
มีตัวตนไหมมีเราไหมตรงนี้แหละอ่านกันตรงนี้แหละ ถ้ามันมีตัวตนมันลักษณะว่า เราเป็นผู้ได้ยิน
อืม
นึกออกไหม เสียงโอเคไม่เป็นเราอยู่แล้ว การได้ยินเนี่ยมันจะไปยึดความได้ยินซึ่งการได้ยิน มันคือสภาพของวิญญาณทางหู นี่คือขยายกันเนาะแต่ในหูไม่มีแล้วก็พอได้ยินปั๊บหมดไหม
หมด
หมด เสียงก็หมดการได้ยินก็หมด
อืม
ตรงเนี้ยไหนตรงไหนหาดูที่ว่าในขณะได้ยินเนี่ยตัวเราอยู่ตรงไหนตัวเราอยู่ที่เสียงไหมตัวเราอยู่ที่การได้ยินไหม
อืม
พบตัวไหม
ก็เหมือน อาจารย์บอกมันเป็นกริยาอย่างหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหมก็คือจบ
ตกลงพบตัวไหม นี่ไงไม่พบไงไม่พบในโลกนี้โลกหน้าก็คือไม่มีเดียว
อืม
เนี่ยปัญญามันแค่นี้เองพลิกนิดเดียวไม่ต้องไปสะกดจิตสะกดอะไรเลยเพียงแต่ว่าพิสูจน์ได้ว่าเสียงมันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วตรงนี้ใครก็เข้าใจ แล้วการได้ยินก็หมดแล้วจะบอกว่ามันเป็นเราตรงไหนเพราะนั้นเสียงก็ไม่เป็นเราการได้ยินก็ไม่เป็นเราอยู่แล้วเหลือที่หูแหละที่ว่าหูเรา แต่หูมันก็จริงๆนะถ้าว่าถ้ามีปัญญาเนาะมันก็จะเข้าใจได้หูเนี่ยน่าปล่อยหูฟังอย่างไร
มันได้แต่ได้ยินอืม
ก็หมดสุดท้ายเนี่ยแค่การได้ยินอย่างเดียวเนี่ยก็จะเข้าใจได้แล้วว่าไม่มีเราแล้วไม่มีเธอ เมื่อไม่มีเธอโลกไหนโลกหน้าก็ไม่มี อันนี้ก็คือปัญญา โอเคไหม
โอเค
ให้ความ
ใช้คำว่าสักแต่ว่าได้ยิน
ก็ใช่
อืมก็จะ
เท่านั้นก็
สักแต่ว่า
ต้องใช้
ไปเลย
คือสักแต่ว่าคือมัน
คำนั้นเพื่
ใช่
อ
ใช่
เจาะจงว่าสักคือไม่มีคนไม่มีสัตว์เป็นผู้ได้ยิน
สื่อสารให้เราเข้าใจไง อ่า
คือได้ยินไม่ต้องไปคิดอะไรได้ยินแล้วก็
ใช่ คือรับรู้ว่าได้ยินแล้วก็จบ
ใช่ เนี่ยง่ายๆเลยเนี่ยแล้วต้องคิดอะไรให้ลำบาก
ไม่ต้องคิด
อืม อืม
แล้วต้องคิดอะไรให้ลำบากให้ยุ่งยากอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
โอ้เบาอยู่ไหม เนี่ย
พอไม่มีเราเราไม่คิดหาเหตุผลแล้วไงประมาณนั้น
ไม่ต้องมีเหตุผล
ประมาณนั้นเ
ไม่ต้องเลยจบ
ใช้คำว่าสักแต่ว่า
พราะว่าอืมใช่
ได้เลย
อืม
ทีนี้นี่ไงพอได้วิชาได้ความรู้เนี่ย
อืม
ซ้อมไง
อืม
ซ้อมก็คือวันนึงได้ยินเยอะแยะก็อย่าให้มันผ่านไป
อืม
ไม่ต้องไปปรุง
โดยไม่ได้พิจารณา คือหมายความว่าหัดฟังเสียง
ไม่ใช่
อืม
หัดฟังเสียงก็ต่อไปเดี๋ยวมันก็จะคุ้นเคยเองว่า ก็สักแต่ว่า
อืมไม่รำคาญไม่รำคาญแล้วอ่าก็พ้น
ใครด่า ไม่ใครด่าเราก็สักแต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวก็หายไปก็ไม่มีตัวตนแล้ว
อ่า อ่าประมาณนั้น
ก็ถูก
เราก็จะไม่โกรธ
เพราะว่าไม่ตัวตนมันขณะปกติปัจจุบันขณะที่ปัจจุบันขณะก็คือเนี่ยพอได้ยินนี่คือปัจจุบันขณะ
เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปออกแรงต้องไปทำอะไรสักอย่างเลยไม่มีผู้กระทำอะไรเลย
อืม
แล้วก็พอชำนาญเนี่ยตรงนี้นี่เริ่มต้นเหมือนชี้ทางเนาะต่อไปก็สร้างความชำนาญนั่งเฉยๆก็ได้นั่งฟังเสียง
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะแจ่มแจ้งชัดเจนชัดเจนชัดเจนว่าไม่มีเราในขณะ
อืมอืมอืม
ต้อง
ที่ฟัง
อืม
อย่างรุ่นพี่หญิงนี่ต้องแบบอะไรที่แบบอิมแพคแรงๆอ่ะ
อืม
แค่ได้ยินแล้วไม่ได้มาด่านี่ไม่ก็ได้อะไรแต่แบบต้องด่า
ทีนี้สมมติ
<laughs> มันจะขึ้น
ถ้าตอนนี้นะเห็นไหมมีการด่าหรือเปล่าล่ะตอนนี้สมมติหลวงพ่อทำนี่นะ
อืม อ่า
มันไม่ต้องทำอะไรสักอย่าง
อ่า
มันหยุดหมดเลย
อ่า
มันหยุดหมดเลยก็คือหยุดก็ไม่ใช่ไปข่มอะไรเนาะ
อืม
แต่ปกติ
ปกติใช่
ปกติ
ธรรมดา
ก็คือมีวิญอะไรนะเขาเรียก
วิญญาณทางหู
วิญญาณทางหู
อันนี้คือขยายไงแต่ถ้าไม่ขยายไม่ต้องอธิบายเรื่องธรรมะเลย
อืม อืมใช่
ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องการได้ยินก็หัดเห็นที่หลวงพ่อสอน
มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดอืม
หัดเห็นเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็กลับมาเห็นตัวเองเอ้าเห็นไปเห็นมามันมีแต่เห็นแต่ไม่มีผู้เห็นนะ
อืม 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 อืม
โอ้ง่ายจะตาย เนี่ยที่หลวงพ่อบอกว่า
อาจารย์ง่ายแต่เราก็ต้อง
ฟังแล้วอย่าฟังผ่าน
อ่า
ต้องไป
แต่ต้องไป
ต่อยอดเอา
ใช่
ปฏิบัติ
เอง
ใช่ต้องพิจารณาแล้วก็
บ่อยๆ
เวลาเราไปเจออะไรมากระทบมาเราก็ได้ใช้เลยอาจารย์ใช่ไหม
มัน
แต่ตอน
คะมัน
ชำนาญ
นั้นกลัวจะแบบ
ไม่ถ้ามันลืมแสดงว่ายังไม่ใช่
ลืมนี่มันลืมไม่ ยังมีตัวตนใช่
ยังมีตัวตนยังไปรองรับ
แต่ทีนี้ถ้าไม่ทันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้สมมติว่าพอเรามันได้ยินเสียงเนาะเนื่องจากมันปรุงเร็วเนาะ
อืม อืม
มันเป็นโกรธสมมติโกรธ
อืม
อ้าวโกรธก็สักแต่ว่าโกรธได้เพราะว่าโกรธก็เหมือนเสียงที่ถูกรู้ใช่ปะ
อ่าใช่ อืม
พอโกรธปั๊บอ้าวสักแต่ว่าได้
อืม
ถ้าไปทันตรงนั้นนะ
อืม
คือมันโกรธแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน
มันทันช้านิดนึงอืม
เป็นโกรธแล้วนี่
อืมอืม
แล้วต่อมามีสติก็เรียกว่ามีสัมปชัญญะมีปัญญามันไปทันตรงที่โกรธ
อืม อืมก็เงียบอืมอืม
มันก็จะเข้าใจได้ว่าก็สักแต่ว่ารู้
อืม
เห็นไหมไอ้สักแต่ว่านี่มันจะตามติดไปตรงทันตรงไหนมันก็จะไปสักแต่ว่าตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ง่ายไหม
อืม
แต่ถ้าเราไปตั้งหลักว่าเมื่อได้ยินแล้วต้องไม่โกรธต้องไม่คิดนี่แสดงว่าเราไปตั้งป้อมแล้ว
เราไปตั้งค่ะ
ไอ้ตัวตั้งนั่นแหละไอ้ตัวตั้งไอ้ตัวมีปัญหา
อืมใช่ใช่
เพราะนั้น
มันตั้ง
เพราะตัวตั้งนี่คือสังขารตัวหนึ่งที่ไปตั้งเอาไว้ตั้งรับตั้งอะไรนะ
มัน ใช่
เพราะนั้นเนี่ยสักแต่ว่าคือมันทันตรงไหนมันก็จะสักแต่ว่า
อืม
เทียบได้เลยเสียงก็เวลามันทราบมันรู้มันได้ยินแล้วเสียงก็คือเป็นสิ่งถูกได้ยิน
อืม ผ่านไป
รูปรสกลิ่นเสียงก็มันทันตรงไหนก็คือแล้วตรงนี้สบายสบาย
อืม
สบายจริงๆคือแบบโหไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ถ้ามันไม่มีสิ่งมายั่วยุอาจารย์มันก็จะโอเค
โยโย่ก็อะไรเกิด
เออ
เราต้อง
ขึ้นก็
ถ้ามันออกไปข้างนอกยั่วยุมันก็ต้องฝึกวิชา
เรียนรู้ว่ามัน ไม่
ต้องฝึกกัน
ไง
ถ้าสมมติข้างบ้านจัดงานเสียงดังๆก็ลองฟัง
อ่า อ่ะ
ว่ามัน
อ่ะจริงไอ้
ใช่ใช่
นี่ใช่บางทีนะ
นะสมมติว่าข้างบ้านมีเปิดเพลงดังแล้วเราโอ้ยเราเปิดตรงนั้นมัน
อืม อืมส่วนมากเหรอ
แล้วเวลายุอ่ะก็มีเสียงยุใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วก็ได้ยินเสียงอยู่
ใช่ก็นี่ก็
ก็ไม่ต้องทำอะไรไง
เอาไปต่อยอดไงคือหมายถึงว่าเอาไปเนี่ยที่พูดเนี่ยที่อาจารย์พูดเนี่ยให้ทันไงว่าเออโอเคได้ยินแล้วก็ผ่านไปอย่าไปหงุดหงิดกับมันนั้นว่าเมื่อไหร่มึงจะหยุดสักทีว่าจะไม่เมื่อก่อนน่ะเออประมาณ
ให้ทันให้ทัน
ใช่ใช่ใช่
นั้น เออ
เสียงดังจัง
อ๋อต้องไปเออ
ครับ
เมื่อไหร่จะหยุดสักที
นั้นก็โอเคก็แต่ว่าเนี่ยอธิบายละเอียดนะทีนี้เมื่อกี้
อืม
มีคำสอนอีกหนึ่งที่ว่าให้เห็นว่าการจะบรรลุธรรมนะมันต้องเป็นว่าไม่มีตัวเราไม่มีของเรานะ
อืม
อันหนึ่งก็พระเจ้าสอนพระโมคคัลลาช อันนี้ก็คงน่าจะผ่านคำสอนกันมาแล้วนะเพราะมีสอนกันอยู่ทั่วไป คือพระโมคคัลลาชไปถามพระเจ้าว่า ปฏิบัติ อย่างไรนะ ที่จะพ้นตายได้ว่าอย่างนั้นนะแต่ความหมายนะ
อืม
พระเจ้าก็บอกว่าโมคคัลลาช เธอจงมีสติ ใช้ว่าสตินะมองโลกนี่โลกนี้ ให้เห็นเป็นของว่างทุกเมื่อ นี่นะใช่ของว่างเลยนะ ให้เห็นเป็นของว่างทุกเมื่อ และถอนอัตตานุทิฏฐิเสีย เมื่อนั้นมัจจุราชจะตามหาเธอไม่พบ
อืมอืม
เนี่ย แล้วก็พระโมคคัลลาชก็ออกไปบัตินะก็บรรลุธรรมได้เร็วเหมือนกันแต่ช้ากว่า พระพายะนะ เนี่ยคำสอนเนี่ยคือยันเลยนะต้องไปบัติ ให้รู้ว่าเห็นว่านะ ไม่มีตัวตนไม่มีของตน ชัดเลยนะ คำสอนนี้นะ
ต้องไปปฏิบัติ
แล้วก็อันนี้มันต้องไปบัตินะเช่นมองโลกโลกก็คือถ้าความหมายจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ แต่นั้นพูดสมัยนั้นนั้นไม่ได้พูดถึงจักรวาลอะไรก็ว่าไปนะ หรืออาจจะโลกธาตุทั้งหมดก็ได้แล้วแต่ถ้าจะขยายนะ ที่ว่ามองก็คือดูนะ เธอจงมีสตินะก็ใช้สตินะ ในการดู ใช้ตัวนี้ใช้คำว่าสตินะ อันนี้ไอ้การดูนะที่ไปรู้ไปนะอันหนึ่งถ้าใช้รวมเข้าไปเลยคือจิต เพราะก็ทำงานทุกอย่างแล้วนะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จิตทั้งนั้นแหละแต่ที่แยกก็เป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขาร อันนี้ คือมันจิตส่วนหนึ่งแต่บางทีอาจจะเรียกเป็นจิตสิกอันนี้แล้วแต่จะขยายอธิบายกันนะแต่จริงแล้วเพราะมันชีวิตของคนมันมีกายกับจิตหรือกายกับใจ ที่แยกไปจากนี้ใช่ไหมมันอธิบายขยายอันนี้พอแยกออกไปแล้วมันคนละเรื่องอันนี้มันไม่ใช่กายนะอันนี้ไม่ใช่จิตแล้วนะนั่นคือ ไม่รู้ของจริง และนี่อันหนึ่งถ้าบอกว่าไอ้จิตคนหนึ่งจะพูดที่ว่ารูปนามกายจิตมันเป็นสิ่งเดียวกันอีก แต่พอพูดแล้วใช่ไหม ก็ว่า กายแล้วก็จิตหรือต้องขยายไปอีกจิตหลายดวง กายก็มีหลายกายอีกมันไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะคือมัน
ธรรมกาย
คือพูด มันเลยมันเวอร์ไปอย่างนี้
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดับทุกข์ยากด้วย ก็โมจะจำออกมาคิดออกมาไปทำให้มันรู้ไปตามนั้นนะ
ใช่ใช่ ใช่
แต่จริงมันขวัญไปก็แล้วแต่นั่นเรื่องของเขานะไม่อยากวิจารณ์เลยนะเราเอาคือเรารู้เท่าที่ดับทุกข์ได้ก็พอแล้ว
วิชา อืมเอาแค่นั้นอาจารย์
เอานะ เรารู้เพียงดับทุกข์ได้ก็พอแล้ว
เอาแค่นั้นอาจารย์
เท่านั้นไม่ต้องไปคิดนะโลกสวรรค์แบบไหนชั้นนั้นชั้นนี้เป็นยังไง
โอ้ไม่โอ้ไม่
ไม่ต้อง
ใช่
นะถ้าคิดแล้วเราฟุ้งไปเลยเป็นอย่างนี้
ฟุ้ง มันไม่ถึงตรงนี้
เดี๋ยว
เพ้อเลย
อาจารย์
ฟุ้งซ่านไปแล้ว
ฟุ้งซ่านและโอกาสมันสูงนะ
โอกาสได้
หลงแล้ว
สูงอย่างนี้พอคิดแล้วมันทีนี้มันเกิดนิมิตขึ้นมาอีกคิดซ้ำๆซากๆนะเดี๋ยวก็เห็นเทวดาเห็นผีเห็นเสือกันแล้วยุ่งกันก็วิ่ง
ไอ้นั่นเราสร้างภาพเองใช่ไหม
ต้องไปรักษาแล้ว
มันก็เกิดจากจิตเหมือนกันนะ
จิตแล้วเราไปคิดเองแล้ว
แต่มันทำมากไปมันจิตมันฟั่นเฟือน
มันเพี้ยนน่ะมันเพี้ยนแล้ว
มัน ยุ่งเหยิงมันสับสนแล้วอ่ะมันทำงานมากเกินไปอ่ะ มันเพี้ยนกันไปพอแล้วมันทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตใช่ไหม ถ้าจิตมันไปทางที่ผิดมันก็ไปตามเรื่องตามราวนะ ซึ่งมันมีโอกาส
ทางนั้นน่ะไปง่ายอาจารย์คนเลยหลงกันเยอะนะ
อ๋อ
มันไปง่ายไงมันเห็น
เพราะมัน ไอสัญญาเก่าๆก็มันได้รับได้ยินได้ฟังมาจำมามันแบบอย่างนั้นกันอยู่แล้วใช่ไหม
ว่า ใช่ ใช่
เอามานี่พูดถึงพายะนะ การนี้ มองโลกเห็นเป็นของว่างใช่ไหมมีสติคือใช้คำว่าสติก็ได้หรือจิตก็ได้นะหรือใช้ตัวรู้ก็ได้แล้วแต่จะเรียกไอ้ตัวนี้ภาษานะ คือดู โมคราชเธอจง ดู โมคราชเธอจงมีสตินะ มองแต่ว่ามองคือดูนะ ก็ดูอะไรดูโลก ถ้าดูโลกทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ว่าสำคัญก็แล้วกันอ๋อดูขันธ์ห้าก็แล้วกัน ใช่ไหมเพราะในโลกนี้มันมีขันธ์ห้ากับนิพพาน นะ มัน เท่านั้นแหละแต่ชื่อมากมายกายกองนะ
มันก็มีแค่นี้
เพราะขันธ์ห้าก็มีทั้งที่มีที่ตัวเรานะอยู่ข้างนอกและอันหนึ่งก็นิพพาน ถ้ามันพูดกันเอามันไม่ต้องรู้อะไรกันมากนะแต่ของจริงก็อย่างนี้นะขยายมันมากมายแม้แต่นิพพานนะคำที่ขยายออกไปร่วม30 คำ แต่บอกถ้าว่าง่ายนิดเดียวแต่ที่จิตไม่เป็นทุกข์นั่นแหละนั่นคือนิพพานเอาก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเราเห็นได้ที่นี่เดี๋ยวนี้เลย แล้วทีนี้ถ้าเมื่อใดนะ พอเรามาดูจิตพอเราดูได้แล้วใช้จิตนะจิตดูจิตสติดูจิตนะ ถ้าอันหนึ่งถ้ารู้เห็นความคิดแล้วนะ รู้อารมณ์ที่บ้าง มาถึงต่อไปการทำมันต้องไปทำอันนี้อยู่แล้วต้องให้เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันเป็นไตรลักษณ์อันเนี้ย คือมันแน่จะลงรายละเอียดมันชัดมาก ทีนี้มันเห็นเลย จิตทุกข์หรือไม่ทุกข์จิตเป็นสุขมันเห็นทีนี้ถ้าเมื่อใดจิตไม่เป็นทุกข์นะ ก็ดูนั่นก็เท่ากับว่าเห็นนิพพานแล้วล่ะเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว อย่างนั้นเลยนะโยมไม่ผิดนะ เพราะพระเจ้าถ้าเอาที่สุดแล้วว่าคือผู้ที่ไม่มีความทุกข์หมดกิเลส นิพพานก็คือไอ้ที่ไม่ทุกข์ไม่มีกิเลสเหมือนกันเนี่ย ที่เห็นปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันนะ เห็นมันเกิดทุกข์เกิดขึ้นยังไงการดับทุกข์ดับยังไงพอถึงที่สุดแล้วคือมันเห็นว่าไม่มีทุกข์อ่ะ นั่นเห็นเตือนเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นพระเจ้าจับใจจีวรก็แต่ว่ายังไม่เห็น เนี่ยถ้าของถ้า รู้จริงๆแล้วนะมันง่ายแล้วใช่ไหม แล้วพอง่ายแล้วมันจะไปบัติง่ายด้วยทีนี้ใช่ไหมมันอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยถ้าก็ว่าต้องไม่มีตัว เราและของเรา ก็อยู่ทุกหนทุกแห่งพระเจ้าก็อยู่ทุกหนทุกแห่งเหมือนกันในความไม่เป็นทุกข์กันนะ แล้วอันหนึ่งคำที่แทนก็ได้คือสุญญตานั่นคือความว่างจากตัวตนของตน นั่นในตัวนั้นนะมันไม่มีทุกข์ทำไมทุกข์อะไรคือพระเจ้า ถ้าธรรมก็เหมือนกัน ที่สุดแล้วก็คือว่าไม่เป็นทุกข์นั่นคือพระธรรม และสูงสุดพระสงฆ์ก็คือ ผู้ไม่เป็นทุกข์เหมือนกันปัดแล้วไม่เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนถ้าสั้นๆสอนเรื่องทุกข์และเรื่องความดับทุกข์ แต่ถ้าพูดแต่สี่ข้อกันนะเรื่องทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางให้ถึงการปฏิบัติให้ถึงทางดับทุกข์เป็นสี่ถ้าพูดสองคือเรื่องทุกข์ความดับทุกข์ถ้าพูดอย่างเดียวเรื่องความดับทุกข์ แต่ว่าถ้าพอเอาจริงแล้วอธิบายทั้งสี่เลยนะถ้าพูดสั้นๆนะ อันนี้เมื่อกี้พูดว่าที่พระเจ้าสอนสั้นๆนะ เนี่ยใครก็ได้แต่ฟังอย่างนี้ใช่ไหม แล้วฟังแล้วว่าอาจจะไม่รู้ตรงนั้นแต่ปฏิบัติกันหลายวันอะไรก็ให้อยู่ในกรอบตรงนี้แหละให้เกิดปัญญากันตรงนี้ นะ มันก็สั้นนิดเดียวเพราะเขาปัญญามากดอกบัวที่มันโผล่ด้ามแล้วอ่ะใช่ไหมเป็นอย่างนั้นทีนี้อันหนึ่งนะที่คำสอนที่สั้นเหมือนกันนะ และคำสอนนี้นะครับ
ก่อนจะผ่านตรงนี้เอาสูตรโมคคัลลาก่อน ยังมีอีก
อืม
ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ใช้สูตรพระโมคคัลลาคือมีสติใช่ไหม
โมคคัลลานะเนี่ยนะคะพระโมคคัลลานะ
ให้มีสติใช่ไหม
อ่า
เห็นโลกโลกก็คือข้างนอกก็จะเรียกว่าโลกก็ได้แต่ที่สำคัญคือขันธ์ห้า
อืม อืมอืม
โลกข้างนอกก็โอเคแต่ว่าที่สำคัญคือต้องเห็นโลกคือขันธ์ห้า
อืม ขันธ์ห้า
มีสติ เห็นนี่ต่อเนื่องจากสูตรพระพายะนะเห็น
อืมอืมสักแต่ว่าเห็น
นะ แลเห็นเห็น
อืม
เห็นเนี่ยตอนแรกเราผ่านการพิสูจน์แล้วว่าเห็นเป็นเราไหม
อืม
ไม่เป็น
แล้วก็สักแต่ว่าเห็นอืม
เมื่อเห็น โลกโลกก็คือขันธ์ห้าเป็นสิ่งถูกเห็น
อืม อืม
เป็นสิ่งถูกเห็นตอนนี้เลยเห็นจริงๆไม่ได้เห็นด้วยตา แล้วก็มีสติใช่ไหมเห็นพอเห็นปั๊บ ถอนคือเดิมเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้ เป็นมีความคิดความเห็นว่าเป็นเรา พอใช้สูตรมันว่าทั้งเห็นแล้วเห็นแล้วพบเห็นแล้ว
อืม
เข้าใจถูกว่าอันนี้ไม่ใช่เรา พอไม่ใช่เราปั๊บมันไม่ใช่เราแล้วไง
อืมถอน
เห็นก็ไม่ใช่เราขันธ์ห้าก็ไม่ใช่เราตรงเนี้ย
อืม
ก็หมายความว่ามัจจุราชจะตามเธอไม่เจอเพราะไม่มีเธอ
อืม
มัจจุราชที่เราคุยกันก่อนไง
ค่ะ
อืม
เห็นไหม
ของวันก่อนนี่คือ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีเราไม่มีเราเมื่อไม่มีเราแล้วมัจจุราชเนี่ยยมทูตเนี่ยเราเจอมัจจุราชก็ตามเธอไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีเธอมันก็มีแค่นี้นี่ขณะจิตปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลยเห็นปั๊บเข้าใจถูกก็จบแล้วมัจจุราชก็ตาม
หาไม่เจอ อืม
อาจารย์เอาไปก็
มันง่ายขนาดนี้
อันนี้ขอเพิ่มอีกนิดนะ
ฮะ
พอดีก็ไม่ได้พูดไอ้เรื่องที่ถอนอัตตานุทิฏฐิใช่ไหม
ถอนอัตตาถอน
เนี่ยตัวนี้นะ ต้องถอนตัวนี้ด้วย ถอนอัตตานุทิฏฐิเสีย คือหมายถึงว่า ถอนคือถ้า ทิฏฐิเดิมนะ
อืม
คือเห็นว่ามันมีเรามีของเรา
ฮะ
เพียงให้ถอนคือยกเลิกหรือว่าถอนไอ้ความเห็นตัวนี้ออกไปเสีย
อืม อืม
นั่นก็คือถอนตัวตนของตนออกไป
อืมเพราะเนี่ยมันยากตรงนี้อาจารย์
นะ นี่แหละ
นะมันยากเนี่ย
ก็เนี่ย
ยากที่ฟังไม่ได้
อัตตาเนี่ยใช่
ยากไม่เป็นปัญหาเรื่อง
ฟังซ้ำ
ฟังซ้ำใช่โอเคเหมือนอาจารย์บอกต้องฟังซ้ำเรื่อย
ธรรมดาอยู่แล้วแต่มันคุ้มค่า กับได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดนะ
ๆอืม
นั่นแหละ
ต้องซ้ำนะ
ถึงได้ถามอาจารย์ออสว่า
ธรรมะคือต้องซ้ำซ้ำ
ต้องทำยังไง
นี่แหละนี่แบบเดียว
ท่านก็บอกกลับมาดูเลย
ก็นี่นะ
ต้องกลับมาต้องกลับ
ก็นี่นะ
ต้องซ้ำๆอาจารย์ต้องซ้ำๆ
อันนี้ นี่ก็ต้องถอนไอ้ตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมนะ
แต่นี่จะถอนมาตั้งนานแล้วอาจารย์ยังไม่ออก
จะถอนตั้งแต่30 ปีแล้ว
ที่จากประสบการณ์หลวงพ่อในการถอนคือ
ไม่เป็นไร
ฟังซ้ำๆแล้วก็เห็นซ้ำๆ
ฟังซ้ำๆอ่านซ้ำๆอืม
เพราะว่าฟังนี่คือคนอื่นเขาช่วยบอกเนาะ
อืมอืม
แต่ปฏิบัติก็คือเห็นซ้ำๆเห็นซ้ำๆก็คือมันเห็นง่ายอยู่แล้วนี่ถ้าเห็นตัวเองเป็นเนาะ
ต้องเห็นซ้ำๆอืม อืม
เห็นตัวเองเป็นสักครั้งหนึ่งต่อไปไม่ยากแล้วพอมีคนชี้บอกปั๊บเห็นตัวเองมันจะกลับมา
ใช่ อืม
พอกลับมาปั๊บเอาถอนความเห็นผิดใช่ไหมเดิมเคยเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นเรา
อืม
บัดนี้ ฟังซ้ำๆก็บอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราเดี๋ยวมันก็แจ้ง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 
อืม
เนี่ยคือภาคปฏิบัติแหละ
ใช่ ต้องซ้ำๆค่ะ